การอิบาดะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนึ่งในมารยาทท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราต้องนำมาสู่การเรียนรู้กันก็คือมารยาทท่านนบีในเรื่องของการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้บอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้แต่งตั้งท่านนบีสร้างมนุษย์และยินเนี่ยว่ามาคอลักตุนจินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูนและฉันไม่ได้สร้างยินและมนุษย์ขึ้นมาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันหมายความว่าหน้าที่หลักของเราคือการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นคนที่มุ่งมั่นในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับสิ่งที่ดีงามอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับท่านนบีว่าวะบุดร็อบบะกะฮัตตายะตียะกัลยะกีนจงทำการอิบาดะห์ต่อผู้อภิบาลของเจ้าจนกระทั่งความตายได้มาถึงยะกีนคือความตายเพราะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงมุ่งมั่นในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีจะใช้การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความมีความมีความสุขของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้บอกว่าวะจุอิลัตกุรเราะตุอัยนีฟิศศอลาห์สิ่งที่ทำให้หัวใจของฉันมีความเบิกบานเนี่ยก็คือในตอนที่ฉันได้ทำการดำรงละหมาดเพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีความสุขกับการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้ท่านนบีมีความเหน็ดเหนื่อยท่านนบีจะบอกกับบิลาลว่าอาริฮนาบิศศอลาห์ยาบิลาลโอ้บิลาลให้เราได้พักผ่อนด้วยกับการละหมาดแล้วท่านนบีก็ไปสู่ไปไปสู่การละหมาดครั้งหนึ่งท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ละหมาดในยามค่ำคืนจนกระทั่งว่าเท้าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นบวมไอชะห์ได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านละหมาดท่านทำอิบาดะห์ขนาดนี้ทั้งๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้อภัยให้กับท่านในสิ่งที่ผ่านมาแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับท่านหญิงไอชะห์ว่าอาฟาลาอากูนะอับดันชะกูรอจะไม่ให้ฉันเป็นบ่าวที่มีการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันนั้นหรือเพราะฉะนั้นในการอิบาดะห์ของท่านนบีเนี่ยท่านนบีมีการอิบาดะห์ในการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีก็ยังมีการอิบาดะห์มีการห้ามบรรดาซอฮาบะห์ในการที่จะมีการอิบาดะห์แบบสุดโต่งแบบที่มีการปฏิบัติจนกระทั่งว่าเลยเถิดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนดังที่ คนกลุ่มหนึ่งหรือว่าคนสามคนได้ไปถามบรรดาภรรยาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีทำอิบาดะห์อย่างไรในวันๆเวลาเขาพบว่าท่านนบีทำแบบนั้นแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยคิดในเรื่องของการคิดว่าคนหนึ่งบอกว่าฉันจะไม่กินเนื้อคนหนึ่งบอกว่าฉันจะละหมาดทั้งคืนเลยคนหนึ่งบอกว่าฉันจะถือศีลอดทุกวันเลยเวลาท่านนบีรู้ท่านนบีบอกว่าอินนีละอัตกอกุมลิลลาฮุอัคชากุมบิฉันเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเกรงกลัวอัลลอฮฺตะอาลามากที่สุดเพราะฉะนั้นให้ยึดตามแบบอย่างของฉันอย่าให้เกินจากแบบอย่างของฉันนี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางรูปแบบให้กับเราในการอิบาดะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม